มาพ้อเห็ดระโงกส้มจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีในเช้าวันที่ 14 กันยายน 2567 จ้ะ มื้อนี้น้องนาเดียกะพามาเลาะหมายเก่าหมายเดิมจ้ะ หมายบ้านบก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ มื้อนี้ก็จะได้ไปเลาะเห็ดอันเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ไปหาเลาะเห็ด เบิ่งเห็ดผึ้งข้าวก่ำ เห็ดผึ้งข้าวดงจ้ะ มื้อวานนี้เห็นดอกน้อยไว้อยู่ ไปลุ้นไปรับชมน้องนาเดียเด้อจ้าว่าสิหมานบ่ ไปจ้า โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศบ่เป็นใจแฮงจ้ะ ฝนตกรินขนาด ตกตั้งแต่คืนพุ้นจ้ะ ตอนนี้ก็บ่ทันเซา มื้อนี้จักสิได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งหรือบ่ เห็ดผึ้งข้าวดงงามๆ จ้ะ กำลังออกเลย จ้า
บรรยากาศฝนตกค่ำ
ฝนก็ตกขนาด ขนาด พี่อ้ายให้อีกดอกหนึ่ง พี่ ดอกใหญ่เพิ่นบาดนี่ แนมหายากหลายจ้ะ สีเดียวกันกับใบตองเลย ดอกเพิ่นเปียก
ดอกหนึ่ง นี่จะสิบ่เห็นในกล้อง
พี่อ้าย อันนี้อีก นี่ดอกน้อยเพิ่น กำลังออกเลยจ้ะ มาพ้อเห็ดระโงกส้มจ้า สีส้มงามๆ นี่ดอกใหญ่เพิ่น นี่จ้า สีส้มเลย จ้า พ้ออีกแล้ว เห็ดระโงกน่าจะกำลังออกเนาะอ้าย
แม่น
ตาฮักแฮง กำลังโผล่หัวออกมา ฝนตกใส่เพิ่น ดอกเพิ่นบ่งามปานใดเนาะ
โอ้ เจ้าเป็นไข่
สองไข่ พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดระโงกส้มอีกแล้ว ดอกงามเนาะ
แม่น แต่ออกหมู่บ่ใหญ่
แม่น รอบนี้ออกหมู่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ นี่จ้า
เบิ่งลูกมัน
มีตาฮักขนาด มีตะเกาะอยู่ เห็ดผึ้งข้าวก่ำจ้า สองดอก งามๆ เห็ดเพิ่นก็ดอกเมินขนาดจ้ะ ฝนตกใส่ นี่จ้า ขาวอวบๆ เลย เห็ดผึ้งข้าวดง อุ้ย
บาด ขาใหญ่
ขาแบบยาวเนาะ หนาอีก อุ้ย อุ้ย ดอกนี่ แบบอ้วน ขาเพิ่น โอ้ นี่ดอกนี่ โอ้ย ตัวนี้
ดอกน้อย
บ่ใหญ่แล้ว
ครับผมดอกนึง
คุณบอก พุ่มนี้ขาใหญ่แฮงจ้ะ ขาอวบๆ เลย แกงหวานๆ ไปพ้ออีกแล้วจ้า หายากแฮงจ้ะ ฝนตกใส่เพิ่นสีเดียวกันกับใบตองเลย นี่ นี่จ้า โอ้ นี่ ก็ข่อยจุ่มหนึ่งจ้ะ บางดอกก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ ฝนตก ฝนกำลังเริ่มซาลงจ้ะ โอ้ พอดีแกงเลยเนาะอ้าย
แม่น ยังหมู่ใหญ่คือเก่าอยู่ เห็ดเผิ้งไข่บ่ทางใน อันนี้ขาวๆ แม่นบ่ มาเบิ่ง
แม่นปะนั่นน่ะ
เห็ดเผิ้งไข่ดอกหนึ่ง ข้างในก็เห็ดอันนั้นเฒ่า
โอ้ ดอกใหญ่งามเนาะ อันนี้ดอกหนุ่มอยู่บัดนี้ โอ้ เฒ่าสองดอกเลย โอ้ นี่เด้อ้าย ดอกหนุ่มเพิ่น เนี่ย นี่เห็ดเผิ้งไข่อีกสองดอกจ้า นี่จ้า เห็ดผึ้งข้าวก่ำค่ะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเอิ้นเห็ดช็อกโกแลตจ้ะ ข้างในแม่นบ่นี่
แม่นบ่ต้นๆ แม่น สองดอก
ดอกเดียว
นั่นดิ ในมือน่ะ
ใส่
ดิ
โอ้ นี่ โอ้ เริ่มหายากกันแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้น้องนาเดียก็ถือว่าหมานแหน่อยู่จ้ะ ได้เห็ดหลายชนิดจ้ะ ก็จะได้เป็นเห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เห็ดเผิ้งข้าวดง เห็ดระโงกจ้ะ เห็ดระโงกนี่ก็ถือว่าได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่จ้ะพี่น้อง ส่วนมากน้องนาเดียก็จะบ่ค่อยได้ถ่ายจ้ะ เพราะว่าฝนตกริน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องนาเดียแหน่เด้อจ้ะ ไปลุ้นไปรับชมกันเด้อจ้ะ ว่ามื้อหน้าน้องนาเดียสิพาไปหาหยัง สิหมานบ่ ขอบคุณจ้า